ที่มีแฟนบอล5คน
ครับ ครับ
มาถึงวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สุดๆครับเราภูมิใจนะครับที่ว่าเราไม่คาดว่า ลำพูนจะมาขนาดนี้เมืองเล็กๆซึ่งส่วนมากจะเป็นเมืองผ่านที่ใครจะมาลำพูนเนี่ยตั้งใจมาลำพูนไม่มีเขาจะมาที่เชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้จักจังหวัดลำพูนมากขึ้นเราภูมิใจนะครับเพราะว่ากองเชียร์ของเราเราเชียร์อย่างสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ย สนามเราเต็มทุกแมตช์ทุกนัดเวลาไปเยือนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราเต็มที่กับมันนะครับ
มีวิธีการควบคุมมวลชนยังไงพี่สำหรับลำพูน
ควบคุมมวลชนเราจะทำกันในแบบครอบครัวครับ ครอบครัวครับแบบ ช่วยกันเตือนกัน นะครับแต่ว่าถ้าในการบริหารการงานด้านงานเนี่ยเราก็บริหารด้านในลักษณะคล้ายๆบริษัทในรูปแบบบริษัทด้วย แบ่งงานกันหน้าที่กันว่าใครอยู่แผนกอะไรใครมีหน้าที่อะไรใครนำเชียร์ใครเป็นคอลัมนิสต์ใครเป็นช่างภาพใครเป็นดูแลเรื่องฝ่ายการตลาดอะไรเนี่ยเราจะทำตรงนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
มีแผนงานในอนาคตไหมครับว่าจะพัฒนายังไงให้เยอะมากกว่านี้
คือตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า เราเริ่มจะพัฒนาขึ้นไปให้เยอะๆขึ้นแต่ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งคือตอนนี้ สนามเราไม่พร้อมตอนนี้สนามมันเล็กไปเสียแล้วสำหรับลำพูนครับ
ตอนนี้คร่าวๆมีการลงทะเบียนไหมว่ากี่คนแล้วอะไรเงี้ยแฟนคลับ
เราไม่เคยได้ลงทะเบียนเลยนะครับแต่ว่าส่วนมากก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับจะเจอกันคุ้นหน้าคุ้นตาแต่เราไม่ได้ ลงลึกไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ปีนี้ ไม่ได้ไปดิวิชั่น1เสียใจไหม
ถ้ามาถือตอนนี้ผมถือว่าเป็นกำไรแล้วนะผมถือว่าเป็นกำไรมากสำหรับทีมเล็กๆของเรา นะครับถือว่าเป็นกำไรมากครับแต่ก็ นิดนึงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ครับ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยพี่ทั่วประเทศ
ครับ ขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ SMMTV ก่อนนะครับที่นัดกระบี่นะครับนัดไปเยือนกระบี่อุตส่าห์ถ่ายทอดให้เรานะครับซึ่งระยะทาง 1,500 กว่าเมตร 1,500 กว่ากิโลเมตรเนี่ย ไกลเราไปแค่ 30-40 คนนะครับ แล้ว อยากให้ ประชาชนทั่วไปแฟนบอลทั่วประเทศนะครับ ลองดูเปิดใจอีกนิดนึงลองดูทีมเล็กๆของ ลำพูนวอริเออร์ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ